อยู่กับช่อง TONMKK นะฮะ วันนี้ผมจะมาหมุนวงล้อฆ่าบอสนะ แต่ไม่ใช่ทุกตัวในโลกหนึ่งนะฮะเพราะเลเวลผมมันยังไม่ถึง โอเคครับ ต่อไปก็ไปหมุนวงล้อกัน โอเคเข้ามาในแอปแล้วครับ ช้อปปิ้งมาอีกแล้ว ไม่ใช่เมื่อกี้ลาซาด้า มาไปกันเลย และบอสตัวแรกที่ผมจะได้ไปจัดการก็คือ ลิงอ๋อผมพิมพ์ลิงน้อยแต่ผมพิมพ์ผิด เอาละครับตัวแรกมาเลย เรามาอยู่เกาะลิงซะด้วย เอา ไม่มีใครทิ้งผลเลย ไม่มี ทำไมต้องเป็นลิงน้อยด้วยนะ ตาย แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคผมให้ผลเขาไปเรียบร้อยแล้วก็ไปทำการสุ่มเลย โอเคต่อไปก็เป็น โอเค ไป หลังเพื่อนชื่ออะไรวะ เอาใหม่ ปืนตันอ๋อ เอาละฮะ มา เร็ว เจ้าเดี๋ยวก่อนจะไปปืนหาเจ้าปืนตันผมไปหาเพื่อนผมก่อนนะฮะ
ลูกกอไก่ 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 ลูกกอไก่ตัว ลูกกอไก่ ลูกกอไก่กับแม่กับน้อง
ไปหาเจ้าปืนตัน เอาครับต่อไปก็ ไปหาปืนตันกันโอ้โห หิว เอา เดี๋ยวตัง โอเคทีนี้ก็มาหาเจ้าปืนตันเรียบร้อยหรือบาซูก้านั่นเองนะฮะ แป๊บนึงนะฝากนะ เอาถ่ายคลิปก่อนนะผมมา มันจบแล้วเจ้าปืนตันเลย เอาบาซูก้าสู้กับบาซูก้า ยืมรถบาซูก้าตัวเองซะบ้าง เฮ้ย เอ้ย
ตามไม่ต้น เอาต้องดูมาแกะนี่
มาเอาครับ จำหนึ่งครับ ว้ายปืนตันไอ้ปืนตันไอ้ปืนตันไอ้ปืนตัน อย่าหวังไอ้ปืนตันเลย โอ้ยจะตายจะตาย วัด ว่าแต่เฮลผมแพ้บาซูก้า เฮ้ยเปิด เดี๋ยวรีบไปรีบไปรีบไป จับเบาะแสจับความ เอาไปแดก วัดหางจระเข้ ใส่หนึ่ง ใส่สอง มับมับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใส่หนึ่งใส่สอง ใส่สาม ใส่สี่ ใส่ห้า เดี๋ยวผมเอาอีกตัวเดียวพอละ โอ้ย ชนะแล้ว อ๋อใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะฮะ กดคอมเมนต์มาด้วยก็ได้ ตัวต่อไปเลยคลิปนี้เอา3ตัวพอไม่งั้นมันจะนาน ขี้แย่ตัวอะไรวะ อ๋อเยติ เฮ้ยยังอยู่ กดน้ำแข็งอยู่ไหนวะตรงนู้นน่ะ ลงก่อนลงก่อน ลงปั๊ม จุดไป ลงน้ำแล้ว เดี๋ยวขอปิดก่อน เอาละครับผมอะ มันไส้มันไส้มันไส้โอเค มาฆ่าไอ้ขี้แยแล้ว เอาขี้แย ขี้แยอยู่ไหน หมดเลยกู ย้ายดีนะ เอาละครับ ถึงเวลาย้ายเซิร์ฟไปตีเจ้าขี้แยแล้วนะฮะ
ไอ้ น้องปิดประตู น้องปิดประตู บ้านไอ้พังแล้ว
มา
บ้านไอ้พังแล้ว
ย้ายเซิร์ฟทันที กำลังโหลดข้อมูล
แม่
เพื่อไม่ให้เสียเวลารีบเข้ากันเลย
แม่ทำบ้านไอ้พัง
โอ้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  นั่นเจ้าขี้แยเจ้าขี้แยผมเจอเจ้าขี้แยทุกคนผมเจอขี้แย ขิมมันสดสดเลยโดนสดโดนสด โดนสดโดนสด โดนสด อุ๊ย ผมต้องตามลงไปใช่ป่ะ ตายตายเย่ ตายแล้วเย่ ทำไมไม่มี ก่อนหน้านี้มีเจ้าถิ่นอยู่แน่เลย แต่เจ้าถิ่นที่ไหนก็โดนสามสหายหนึ่งในสามสหายบ้านผม ก็ไม่เหลือครับ ซึ่งก็คือผมเนี่ยแหละ มันก็ต้องเป็นหนึ่งในสามสหายบ้านกูคนเดียว เมย์กับเบสไม่เล่นด้วยครับอ๋อคลิปนี้ก็เยอะเกินตั้ง3ตัวแล้วเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินฮะเพราะผมเป็นคนที่ชอบลุ้นให้คนอื่นมาดูด้วยนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเอาอีก3ตัวนะฮะโอเคครับมีเหลือเฟือเสมอนะฮะโอเคขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะฮะ กดไลค์กดติดตามและไปดูคลิปอื่นที่ทางเพจช่องผมได้อีกเยอะเลยนะ